อ่าเรามา เฉลยก่อนนะคะ ชั้นป หกทับสี่นะคะ เมื่อวันศุกร์นะคะครูได้มอบหมายให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะจำนวนสองหน้า หน้ายี่สิบสองแล้วก็หน้ายี่สิบสี่อ่าให้หนูดูหน้ายี่สิบสองก่อนนะคะ ให้หนูเลือกคำกริยาที่กำหนดให้มาสองคำแล้วเขียนเป็นข้อความให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะอ่าตัวอย่างนะคะ เขาเลือกคำว่าเป็นกับเหมือนใช่ไหมคะ เอามาแต่งเป็นข้อความหนึ่งข้อความได้ว่าทุ่งหญ้าแห่งนี้เป็นทุ่งหญ้าที่ห้อมล้อมไปด้วยหุบเขาสูงมีความสวยงามเหมือนภาพวาดนะคะ ข้อที่หนึ่งของหนู
ครับไม่เห็นครับ
อ้าวครูแชร์หน้าจอให้เห็นไหม
ครูคะ มันเห็นหน้าไฟล์อะค่ะ แต่มันไม่ได้เห็นตัวตัวหน้าแบบฝึกหัดอะค่ะ
เหรอ เดี๋ยวลองแชร์ใหม่ อ่ะเห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ
โอเค ครับ อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สมมุติว่าอ่ะประโยคตัวอย่างข้อความตัวอย่างคุณเลือกคำว่ายืนกับวิ่ง นักเรียนที่อยู่ในสนามบ้างก็วิ่งบ้างก็ยืนดูเพื่อนวิ่งเล่นอย่างมีความสุขอันนี้เป็นหนึ่งข้อความ อ่ะเดี๋ยวคุณครูสุ่มถามนะคะลักษิกาลักษิกา แต่งว่ายังไงข้อที่หนึ่ง ลักษิกาแต่งว่ายังไงคะ อ่าอ่านลองอ่านข้อความของตัวเองหน่อย ได้ยินไหมคะ อ่าเงียบลักษิกาประพินพัฒน์
ครับหน้าที่อะไร
หน้ายี่สิบสองค่ะ
ผมนั่งอยู่เห็นเพื่อนล้มครับ
ผมนั่งอยู่เห็นเพื่อนล้ม อ่ามีนั่งกับคำว่าล้ม อ่าได้นะคะ คนอื่นนะคะ คำไหนก็ได้ แต่ต้องมีสองคำนี้อยู่ในหนึ่งข้อความ เข้าใจนะคะ ไม่ได้แยกออกเป็นสองประโยคนะ เป็นข้อความเดียวกัน แต่มีสองคำอยู่ในนั้นนะคะ อ่าข้อที่สองต้มไถซื้อหั่นทอด แม่ครัวหั่นผัก อ่าคุณครูเลือกคำว่าต้มกับหั่นนะคะ แม่ครัวหั่นผักหลายชนิดเพื่อทำต้มจับฉ่ายไว้เลี้ยงคนที่มาทำบุญที่วัด มีคำว่าหั่นหั่นอะไรหั่นผักต้มอะไรต้มจับฉ่ายเห็นไหมคะ อันนี้เอามาอยู่ในข้อความเดียวกัน อ่าขอตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างของนักเรียน กุลิศลากุลิศลาแต่งว่ายังไงคะ คุณลิศลาได้ยิน
แม่ซื้อปลามาต้มค่ะ
แม่ ซื้อปลามา ต้ม อ่าซื้อปลามาต้มได้นะคะต่อไปข้อที่สาม อ่าเลือกคุณครูเลือกคำว่าชอบกับดีใจแต่งข้อความได้ว่าคุณครูรู้สึกดีใจที่เห็นนักเรียนที่คุณครูเคยสอนประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานที่ดีและชอบทำความดีด้วย อ่าขอครูมิน ครูมินค่ะ ครูมินแต่งว่ายังไงข้อนี้
ข้อสามใช่ไหมครับ
ข้อที่สามครับ
ครับ นักตกปลาตื่นมาแต่เช้าเพื่อจับปลา
อ่าว่าอะไรนะ ตื่นมาแต่เช้าเพื่อจับปลาอ่าได้นะคะมีตื่นกับคำว่าจับอย่างนี้นะคะ อ่าต่อไปข้อที่สี่ ประโยคตัวอย่างของคุณครูเลือกคำว่าราวกับแล้วก็คือเอามาแต่งเป็นหนึ่งข้อความได้ดังนี้นะคะแม่รักนิพามากและทนุถนอมเธอราวกับไข่ในหินเพราะนิพาคือแก้วตาดวงใจของแม่ อ่าทีนี้ขอประโยคตัวอย่างจากนักเรียนสักหนึ่งคน ใครจะอาสาบอกคุณครูบ้างอ่ะหนึ่งคนค่ะ
ผมครับ
ครับแต่งว่ายังไงครับ พพินพัฒน์
คือ
ฉันเห็นไฟไหม้ประดุจราวกับทะเลเพลิงครับ ได้ไหมครับ
ฉันเห็นไฟไหม้ประดุจ ราวกับ
ราวกับทะเลเพลิง
ราม ราวกับทะเลเพลิง ก็ได้อยู่เนาะมีคำว่าดุจแต่ตรงนี้มีดุจคำเดียวเราเป็นประดุจเราเพิ่มมาเพิ่มคำให้มันนะคะ อ่าอย่างเช่น ใครอีกจะเอาหนึ่งคนอ่าอีกหนึ่งคน กิติพงศ์ กิติพงศ์แต่งว่ายังไงข้อสี่
วันนี้คุณครูให้การบ้านคือสามคูณสามเท่ากับครับ
อ่าได้ มีคำว่าคือกับคำว่าเท่าใช่ไหมเท่ากับอ่าเท่านะคะเท่าเท่าคือเท่าอะไร เท่ากับเหรอ อ่าให้มันเป็นหนึ่งข้อความแบบนี้นะอ่าไปต่อหน้ายี่สิบสี่เลย ไปต่อหน้ายี่สิบสี่ ให้เติมคำนามคำที่จะมาเติมต้องเป็นคำนามนะคะหรือเป็นคำสรรพนาม หรือคำกริยาลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะข้อที่หนึ่ง เธอสวยงามเหมือนนางฟ้ามาจากสวรรค์ ถูกไหมคะ เธอสวยงามเหมือนนางฟ้ามาจากสวรรค์ อ่าถ้าใครเติมคำว่าเหมือนถูกเลยเป็นคำกริยานะคะเหมือนเป็นคำกริยา มีคนตอบคำอื่นไหมลูก ตอบนอกเหนือจากคำว่าเหมือนมีไหม มีไหมคะ ใครตอบนอกเหนือจากคำว่าเหมือนบ้าง หืม มีไหมคะ อ่ะเงียบได้ยินครูไหมนี่
ได้ยินค่ะ
ไปต่อนะข้อที่สอง คุณครูสั่งให้ลูกเสือและเนตรนารีเติมคำว่าเนตรนารีนะคะเพราะว่า ลูกเสือก็คู่กับเนตรนารีหรือจะบอกว่าลูกเสือและยุวกาชาดก็ได้แบ่งแถวออกเป็นหมู่ อ่าแบ่งแถวออกเป็นหมู่คำว่าเนตรนารียุวกาชาดหรือคำว่าหมู่เราเรียกมันว่าเป็นคำนามนะคะเป็นคำนาม อ่าต่อไปข้อที่สาม ธิดา ชอบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเติมคำว่าชอบหรือจะบางคนอาจจะบอกว่าธิดาดมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมก็ได้ธิดาปลูกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมธิดา ซื้อดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมก็ได้คำที่เอามาเติมนั่นคือคำกริยานะคะเราเรียกว่าคำกริยานะคะ อ่ะต่อไป มีใครเติมคำที่ไม่เหมือนที่ครูว่ามามีไหม ไม่มีนะ
ใช้ดมครับ ใช้ดมครับ
ดมก็ได้ดมก็ได้ดมก็ได้ชอบก็ได้ปลูกก็ได้เพราะคำที่เติมคือคำกริยา คำที่ทำคือคำเติมคือคำกริยานะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สี่ พระวิดามีความสามารถในการอ่านทำนองสนอหรือจะบอกว่าถ้าวิดามีความสามารถในการท่องทำนองสนอ อ่าอ่านหรือท่องก็ได้นะคะคำที่เอามาเติมคำข้างหน้าเราเรียกว่าคำนาม ความสามารถเป็นคำนามส่วนคำว่าอ่านคำว่าท่อง เป็น คำกริยานะคะเป็นคำกริยา อ่านนะ ข้อที่ห้าเขารับประทานอาหาร ญี่ปุ่นอยู่ที่ร้านคำที่เอามาเติมก็มีคำนามกับคำสรรพนามเพราะว่าคำที่เป็นประธานได้ก็คือมีคำนามกับสรรพนาม นะคะคำที่เอามาข้างหลังรับประทานอะไรอาหารอะไรอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยก็ได้อาหารเวียดนามอาหาร เกาหลีได้หมด เป็นคำนาม คำที่เอามาเติมข้างหน้าถ้าเป็นเขาพวกเขาเธอฉัน เป็นคำสรรพนามแต่ถ้าเราเติมบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ เป็นคำนามนะคะไม่ใช่สรรพนามอ่ะอันนี้เอามาเติมได้นะคะ มีใครถามไหมข้อนี้ ไม่ถามนะ
ครูครับเขาเป็นคำสรรพนามใช่ไหมครับ
ค่ะเขาเป็นคำสรรพนาม รับประทานอาหารอะไรอาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารเวียดนามได้หมดชื่อของเป็นอาหารประเภทไหนนะคะก็บอกเป็นคำนาม อ่าต่อไปข้อที่หก เมื่อคืนนี้ฉันเห็นดาวตก เมื่อคืนนี้ฉันดูดาวตก เมื่อคืนนี้ฉันจ้องดูดาวตกได้ไหมเมื่อคืนนี้ อ่ามีใคร ใครเติมคำอื่นมีไหมฉันฉันเห็นนอกจากคำว่าเห็นแล้วหนูเติมคำว่าอะไร
ดูครับ ดูครับ
ฮะ
ดูครับ
ดูก็ได้ค่ะเห็นก็ได้ดูก็ได้ มองก็ได้เป็นคำกริยาค่ะ โอเคนะ ต่อไป ข้อที่เจ็ด อะไรการเดินที่ถูกต้องจากการเดินการนั่งการยืนก็ได้นะคะตรงนี้ ที่ถูกต้องจะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดี การพูดการเดินการยืนการนั่งก็ได้ เป็นคำนามนะคะคำว่าการเดินการวิ่งการนอนการนั่งการยืนถือว่าเป็นคำนามเพราะมีการนำหน้าคำกริยาเรียกว่าอาการนามนะคะดังนั้น จะเติมคำว่าการเดินการนั่งการยืนการนอนการกินได้หมดนะคะ ต่อไปข้อที่แปด บ้านเรามีหนังสือประมาณหนึ่งร้อยเล่ม หรือบางคน บ้านเรามีที่ดินประมาณหนึ่งร้อยไร่ บ้านเรามีเงินประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทก็ได้คำนี้ก็จะเป็นคำนามคำนาม
ครับ ถ้าแต่งเป็นว่าบ้านเรามีต้นไม้ประมาณหนึ่งร้อยต้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้เป็นต้นไม้ก็ได้ คำลักษณะนามก็จะเปลี่ยนไปตามคำข้างหน้าหนังสือก็จะนับเป็นเล่มถ้าเงินก็จะนับเป็น บาทใช่ไหม ถ้าเป็น ดินสอก็จะเป็นแท่งถ้าปากกาก็จะเป็นด้าม เสื้อก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเราเติมคำอะไรลงไปข้างหน้านี้ ข้างหลังก็จะเปลี่ยนตามตัวข้างหน้านะคะเพราะมันเป็นคำนามที่มีชื่อว่าลักษณะนาม อ่าดังนั้นในวงเล็บก็บอกว่าเป็นคำนามคำนามนะคะ โอเคไหม อ้าว โอเคนะคะงั้นคุณครูขอ stop แชร์ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วไปต่อที่เนื้อหาคำบุพบทต่อไปนะคะ อ่าเราจะไปต่อกันเนื้อหาของคำบุพบทนะคะ อ่าเรามาดูต่อที่คำบุพบท เมื่อวันศุกร์คุณครู อ่าได้พูดถึงคำ วิเศษไปแล้วนะคะวันนี้เราไปดูที่คำบุพบทนะคะ บุพบทเป็นคำอย่างไรเราไปดูกัน อ่าคำบุพบท เห็นชัดเจนนะคะ อ่าคำบุพบทนะคะเป็นชนิดที่ห้าของคำทั้งเจ็ดชนิดนะคะคำบุพบทก็คือคำที่อยู่ข้างหน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะคะแสดงทำหน้าที่แสดงความสัมพันธ์กับคำนามหรือคำสรรพนามในประโยค แบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้นะคะหนึ่ง คำบุพบทบอกสถานที่ไปดูประโยคตัวอย่างเช่น บอกสถานที่บอกยังไง คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะเห็นไหมคะคำบอกว่าอยู่บนโต๊ะคำว่าบนบอกตำแหน่ง บอกสถานที่ว่าอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะคำว่าบนเรียกว่าบุพบทบอกสถานที่ ตลาดอยู่หน้าปากซอยคำว่าหน้าตลาดอยู่ไหนอยู่หน้าปากซอยก็บอกสถานที่นะคะ ต่อไปเขาบอกว่ามีข้อควรระวังนะคะคำบุพบทเนี่ยมันจะเหมือนกับ คำ วิเศษบอกสถานที่ใช้คำเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่ตำแหน่งนะคะเขาบอกว่าแตกต่างกันที่ตำแหน่งในการวางประโยคในการวางคำนะคะโดย ด้านหลังของคำบุพบท หลังคำบุพบทจะต้องมีคำนามหรือคำสรรพนาม นะคะอยู่ข้างหลังเสมอส่วนคำวิเศษมักจะอยู่ด้านหลังคำที่ต้องการขยาย ไม่มีคำนามหรือสรรพนามมาต่อท้ายนะคะถ้าเป็นคำวิเศษแต่ถ้าบุพบทจะต้องมีคำนามหรือคำสรรพนาม นะอยู่ข้างหลังเสมอนะคะ เราไปดู อ่าอย่างเช่นประโยคนี้แม่นั่งอยู่ข้างหน้าฉัน แม่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันนะคะคำว่าแม่นั่งอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าฉันฉันเป็นคำสรรพนาม ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม ตามหลังคำว่าข้างหน้ามาคือคำว่าฉันก็คือมีคำสรรพนามตามหลังมาอย่างนี้เราจะเรียกคำนี้ว่าเป็นคำบุพบท แต่ถ้า ดูประโยคนี้ แม่นั่งอยู่ข้างหน้าแม่นั่งอยู่ข้างหน้าจะไม่มีคำต่อท้าย นะแม่นั่งอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าขณะขยายนะคะข้างหน้าเนี่ยมันมาขยายคำว่านั่งนั่งไหนนั่งข้างหน้าใช่ไหมคะดังนั้นมันมีคำขยายอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นคำ วิเศษนะวิเศษก็คือคำขยายตอนนี้ข้างหน้าทำหน้าที่ขยายคำว่านั่งใช่ไหมคะดังนั้นมันจึงเป็นคำวิเศษแต่ถ้า ประโยคแรก ข้างหน้าฉัน ข้างหน้าฉันนี่ก็คือเป็นไงคะบอกบอกสถานที่เนาะบอกสถานที่บอกตำแหน่งดังนั้น มีคำสรรพนามต่อท้ายอย่างนี้เราจะเรียกว่าคำบุพบท อันนี้ไม่มีอะไรต่อท้ายแต่เป็นคำขยายข้างหน้าเราเรียกว่าคำวิเศษนะคะมาดูประเภทที่สอง บอกความเป็นเจ้าของนะคะ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของยังไงอ่านักเรียนลองดูตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเธอ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเธอคำว่าของเธอเธอของเธอตรงนี้ของเป็น แสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ ของเธอเนี่ย ที่นี่ เหมือนเมืองแห่งความฝัน ที่นี่เหมือนเมืองแห่งความฝัน แห่งก็แสดง ความเป็นเจ้าของนะคะ ของแห่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะต่อไปประเภทที่สามคำบุพบทนะคะบอกความเกี่ยวข้อง บอกความเกี่ยวข้องยังไงดูตัวอย่าง ฉันตั้งใจเรียนเพื่อให้มีความรู้มากๆฉันตั้งใจเรียนเพื่อให้มีความรู้มากๆฉันตั้งใจเรียน มันเกี่ยวข้องกันยังไงก็คือเพื่อให้มีความรู้มากๆคำว่าเพื่อนี่แสดงความเกี่ยวข้อง ฉันกับให้มีความรู้นะคะเรียกว่าเป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง พ่อให้เงินแก่น้อง พ่อให้เงินแก่น้อง อ่าตรงนี้ก็คือแสดงความเกี่ยวข้องกันระหว่างพ่อกับน้องใช่ไหมคะพ่อให้เงินใครก็คือให้เงินแก่น้องนักเรียนสังเกตนะคะถ้าผู้ใหญ่กว่าให้ของกับเด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าจะใช้คำว่าแก่ แต่ถ้าผู้น้อยอย่างเช่นนักเรียนนะคะเอาของขวัญมาให้คุณครูหรือเอาสิ่งของมาให้คุณครู เราจะใช้คำว่าแด่นะนักเรียนนำ ของขวัญมามอบแด่คุณครูจะใช้คำว่าแด่ อันนี้ก็คือแสดงศักดิ์ของประธานและกรรมนะคะผู้ให้มีศักดิ์สูงกว่าผู้รับจะใช้คำว่าแก่แต่ถ้าผู้ให้มีศักดิ์ น้อยกว่าผู้รับจะใช้คำว่าแด่นะคะ ต่อไป คำบุพบทบอกเวลา คำบุพบทบอกเวลานะคะบอกยังไงนะคะบอกเวลาเราไปดู ปิ๊กไปว่ายน้ำมาเมื่อวานนี้ ปิ๊กไปว่ายน้ำมาเมื่อวานนี้นะคะ คำว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อไหร่เมื่อวานนี้อ่าคำว่าเมื่อตรงนี้บอกเวลานะคะส้มไปตลาดตั้งแต่เช้าคำว่าตั้งแต่ก็เป็นบุพบทบอกเวลานะคะเป็นบุพบทบอกเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เช้าอ่าตั้งแต่เมื่อ อันนี้พี่ๆไปถึงทะเลเมื่อคืน พวกเรารับประทานอาหารเย็นตั้งแต่หกโมงเห็นไหมคะตั้งแต่เมื่อเราเรียกมันว่าเป็นคำบุพบทบอกเวลานะคะคำบุพบท มีอยู่สี่ประเภทใช่ไหมคะต่อไปเราไปดูหน้าที่ของคำบุพบทนะคะหน้าที่ของมันก็คล้ายๆกับคำวิเศษ ทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับคำวิเศษนะคะก็คือหน้าที่แรกก็คือขยายคำนาม สองขยายคำสรรพนามสามขยายคำกริยาสี่ขยายวิเศษด้วยกันนะคะขยายวิเศษ อ่าเราไปดูประโยคตัวอย่างนะคะ ครูมอบรางวัลแด่ผู้ชนะประกวดคัดลายมือ ครูมอบรางวัลแด่ผู้ชนะประกวดคัดลายมือ เป็นยังไงนะคะครูมอบมอบอะไรมอบแด่ใช่ไหมคะดังนั้นแด่มันทำหน้าที่ขยายคำว่ามอบเราเรียกว่าทำหน้าที่ขยายกริยานะคะคำว่าแด่เป็นคำบุพบททำหน้าที่ขยายคำกริยาก็คือคำว่ามอบ มอบแด่ผู้ชนะ การประกวดคัดลายมือเห็นไหมคะ อ่ะต่อไป ถูกแล้วนะคะเรื่องของคำบุพบท ภาพ อ่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะ ยังอยู่ไหมคะ บุพบทมีอยู่สี่ประเภทนะคะมีสี่ประเภท อ่ะทีนี้เราเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา ครูออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยไปแบบฝึกหัดต่อจากวันนั้นนะคะให้เราไปหน้ายี่สิบ สาม ยี่สิบสาม
หน้าอะไรนะครับ
หน้ายี่สิบสามครับ หน้ายี่สิบสาม เห็นหรือยัง หน้ายี่สิบสามนะคะ อ่าหน้ายี่สิบสาม เขาบอกให้ขีดเส้นใต้คำวิเศษหรือคำบุพบทในข้อความที่กำหนดแล้วเขียนบอกว่าคำใดเป็นคำวิเศษคำใดเป็นคำบุพบท คำใดเป็นคำวิเศษคำใดเป็นคำบุพบท นะคะข้อที่หนึ่งอัญชลีมีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยและพูดจาไพเราะ นักเรียนช่วยกันตอบซิว่าคำไหนเป็นคำวิเศษบ้าง
ไพเราะครับ
อ่าไพเราะหนึ่งคำละมีอีกสองคำค่ะในข้อนี้มีคำวิเศษอยู่อีกสองคำ ไพเราะขีดเส้นใต้ไว้เลย
สุภาพหรือเปล่าคะ
อ่าสุภาพถูกต้องค่ะสุภาพอ่าอีกหนึ่งคำ
เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยถูกต้อง คำที่เป็นคำวิเศษก็คือคำขยายใช่ไหมคะคำที่เป็นคำขยายก็จะมีคำว่าสุภาพเรียบร้อยไพเราะพูดจายังไงพูดจาไพเราะแสดงว่ามันทำหน้าที่ขยายเราเรียกว่ามันเป็นคำวิเศษหนูขีดเส้นใต้สามคำนี้แล้วเอามาเขียนใส่ในช่องของคำวิเศษ แล้วคำบุพบทมีไหม บุพบทคือคำที่แสดงความสัมพันธ์ของคำที่มาข้างหน้า คำที่ตามหลังจะต้องเป็นคำนามหรือสรรพนาม มีไหม ไม่มีใช่ไหมมันไม่มีเราทำยังไงเราก็ขีดยติพังแดดไปเลยนะคะขีดยติพังเข้าไปแดดเข้าไป อ่าบางข้อจะมีสอง ทั้งสองอย่างบางข้อก็มีแค่อย่างเดียวนะคะอย่างข้อหนึ่งมีแต่คำวิเศษไม่มีบุพบทข้อที่สองมีทั้งคำวิเศษแล้วก็คำบุพบท ข้อที่สาม ไม่มีคำวิเศษมีแต่บุพบทข้อสี่ ไม่มีวิเศษมีบุพบทข้อห้า มีทั้งวิเศษและบุพบทนักเรียนลองไปหาดูนะคะว่าเป็นคำไหนแล้วเอามาแยกให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อหน้ายี่สิบห้า เปิดหน้ายี่สิบห้าเดี๋ยวครูให้เวลาทำนะคะ หน้ายี่สิบห้าค่ะ เปิดหรือยัง เปิดกล้องด้วยก็ได้นะคะอย่าปิดกล้องคุณจะได้เห็นเนาะว่าเราเปิดหรือยัง อ่าหน้ายี่สิบห้า
เปิดกล้องไม่
อ่าเปิดกล้องได้ลูก หน้ายี่สิบห้า นักเรียนลองดูเขาให้เราขีดเส้นใต้คำวิเศษแล้วก็คำบุพบทในประโยคใช่ไหมคะแล้วเขียนบอกหน้าที่ของคำบอกหน้าที่ของคำห้าข้อข้างบนให้เรา หาคำวิเศษ หาหาคำวิเศษ ส่วนห้าข้อข้างล่างให้เราหาคำบุพ บท นะคะหาคำบุพบท อ่าเราดูตัวอย่าง บ้านฉันอยู่ทางภาคใต้ บ้านฉันอยู่ทางภาคใต้ ตรงไหนเป็นคำวิเศษก็คือคำว่าใต้อยู่ทางภาคไหนภาคใต้ใต้ขยายคำว่าภาคดังนั้น ดังนั้นอยู่ไหนคะ อ่าอยู่ทางภาคไหนภาคใต้ดังนั้นใต้เป็นคำขยายก็จึงเป็นยังไงคะมันทำหน้าที่อะไรตอนนี้เราก็ไปดูนะคะทำหน้าที่ขยายคำกริยาคือคำว่าอยู่อยู่ไหนอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ใต้ใช่ไหมอันนี้ทำหน้าที่ขยายคำกริยาเราก็บอกว่าทำหน้าที่ขยายคำกริยาอยู่อย่างนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่ง ท้องฟ้ามีสีดำ ท้องฟ้ามีสีดำคำไหนเป็นคำวิเศษ
ท้องฟ้าครับ
ท้องฟ้าเป็นคำนามสิลูกท้องฟ้าเป็นคำเรียกชื่อ
สีดำหรือเปล่าคะ
คำที่ ห้าสีดำค่ะ ท้องฟ้ามีสีดำ เราก็ขีดเส้นใต้คำว่าสีดำ แล้วสีดำทำหน้าที่อะไรตอนนี้ขยายพิเศษต้องขยายแน่นอนแต่เราต้องดูว่ามันขยายคำไหน มันก็คือทำหน้าที่ขยายคำนามท้องฟ้าท้องฟ้าสีดำใช่ไหมคะท้องฟ้าสีดำอ่ะเราก็เขียนบอกหน้าที่เลยข้างหลังขีดเส้นใต้สีดำแล้วก็เขียนบอกหน้าที่ว่าทำหน้าที่ขยายคำนามท้องฟ้า อ่านี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง
ครับทำหน้าที่ขยายคำนามและท้องฟ้าใช่ไหมครับท้องฟ้าเลยใช่ไหมครับ
อ่ะเว้นเว้นวรรคเว้นวรรคนิดนึงว่าท้องฟ้า อ่าต่อไปข้อที่สอง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูวิเคราะห์ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะคะ ข้อที่สองคำวิเศษคือคำไหน
รวดเร็วค่ะ
อ่ารวดเร็วมันทำหน้าที่อะไรเราไปวิเคราะห์เอาเองนะคะ ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะคะ ข้อที่สาม พิเศษคือคำว่า
เท่าครับ
อ่าเท่ากับมันมีเท่าเฉยๆไม่ได้เท่ากับค่ะเพราะมันมีกับอยู่คำเห็นไหมเท่ากับถูกต้อง ข้อที่สี่คำพิเศษคือคำว่า
ก่อนค่ะ
อ่าก่อนถูกต้องข้อที่ห้าคำพิเศษ คำว่า
คาครับ
วิเศษก็ต้องอยู่
บนหรือเปล่าคะ
อ่าบอกตำแหน่งก็ต้องเป็นบนบอกสถานที่ใช่ไหมคะแล้วมันทำหน้าที่ขยายคำไหนเราก็ไปวิเคราะห์เอาเองนะคะ อ่าต่อไปข้างล่างคำบุพบท
ครับขยายคำนามหมดเลยใช่ไหมครับหรือว่าขยายคำอะไรครับ
มันต้องดูสิหนูต้องดูว่ามันตอนนี้มันทำหน้าที่ขยายอะไรหนูต้องวิเคราะห์เอาเองอย่างแมวนอนอยู่บนหลังคาคำว่าบนนี่บนไหนมันนอนไหนนอนบนหลังคาแสดงว่ามันขยายคำว่านอนใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าทำหน้าที่ขยายคำกริยานอนเพราะนอนเป็นคำกริยา แมวนอนอยู่บนหลังคา แมวนอนไหนนอนบนหลังคาคำว่าบนมันทำหน้าที่ขยายคำว่านอนนอนเป็นคำกริยาเราก็บอกว่าทำหน้าที่ขยายคำกริยา นอน อย่างนี้ อ่ะข้ออื่นๆเราทำเองลองคิดดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาเฉลยนะคะ อ่ะดูคำบุพบท สักหนึ่งข้อ ตัวอย่างหนังสือเล่มนี้เป็นของฉัน ทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของ ของฉันแสดงความเป็นเจ้าของต่อไป ข้อที่หนึ่งเขาระบายสีด้วยสีน้ำคำไหนเป็นบุพบท
สี่ครับ
ว้ายไม่ถูก บุพบท
ด้วยค่ะ
อ่ะคำว่าด้วย เขาระบายสีด้วยสีน้ำตอนนี้ด้วยมันทำหน้าที่อะไรอยู่ หน้าที่นักเรียนลองเปิดหนังสือเรียนนักเรียนจะมีนะคะ ในหน้าสามสิบหกในหนังสือเรียนนะคะ มันทำหน้าที่แสดงความเกี่ยวเนื่องกัน ทำหน้าที่แสดงความเกี่ยวเนื่องระหว่างเขากับสีน้ำนะคะเขากับสีน้ำใช่ไหมคะเขาระบายสีด้วยสีน้ำ อ่ะอันนี้แสดงความเกี่ยวเนื่องกัน เราจะบอกว่ามันทำหน้าที่อะไรเราก็ไปดู นะมันทำหน้าที่บอกความเกี่ยวเนื่องหรือทำหน้าที่บอกสถานที่หรือบอกอะไร เราก็ไปดูในหน้าสามสิบหกจะบอกไว้นะคะอ่ะลองไปหาดูนะคะข้อที่สองสามสี่ห้า ลองคิดเองเนาะลองคิดเองแล้วเราก็ลองหาคำตอบดูจากในหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้ในหน้าสามสิบหกนะคะ หน้าสามสิบหกคำบุพบทจะอยู่ตรงนั้นหน้าที่ของมันก็จะอยู่ตรงนั้น เห็นไหมคะมีอยู่สี่หน้าที่ เราก็ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเอามาตอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันนะคะ อ่าวันนี้ให้ทำแค่สองหน้าเหลือเวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวให้เวลาหนูทำเลย นะคะ อ่ะใครจะสอบถามอะไรไหม ใช่ไหมคะลูก อ่าถ้าไม่มีคุณครูขอยุติการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะให้เวลานักเรียนทำแบบฝึกเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณ